พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำลูกกาและโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสรุปการทำกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้มีชื่อว่ากระดาษมหัศจรรย์นะคะ เนื่องจากวันพรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชา เราจึงสอนน้องๆพับดอกบัว และนอกจากที่น้องๆจะพับดอกบัวแล้วยังพับเป็นรูปอื่นๆ ตามจินตนาการของน้องๆเองด้วยค่ะ ค่ะสิ่งที่น้องๆจะได้รับในการทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือการมีสตินะคะ ในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของมนุษย์นั้น มักจะต้องมีสติอยู่เสมอ มีสติอยู่ในใจเพื่อความปลอดภัย และเกิดความคิดที่ดี และประสบความสำเร็จในการทำกิจ ในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เราจะเปรียบ การประสบความสำเร็จของน้องๆนะคะ ในการพับดอกบัว ก็คือจะเปรียบได้ดังดอกบัวสี่เหล่านะคะ ก็คือขั้นแรก บัวใต้โคลนตมค่ะ ก็เปรียบดังน้องๆเนี่ยยังจะพับไม่เป็น ไม่เกิดความสนใจในการทำกิจกรรมนะคะ ขั้นที่สองบัวโคนบัวพ้นโคลนตมนะคะ ก็จะเปรียบดังน้องๆเนี่ยจะเกิดจะเริ่มเกิดความสนใจ ที่จะพับกระดาษที่จะขึ้นรูปได้นะคะ ขั้นที่สามบัวปิ่มน้ำนะคะ ก็จะเปรียบดังน้องๆเนี่ยเกิดความเพลิดเพลินในการพับจนใกล้ประสบความสำเร็จและเกิดความชำนาญค่ะ ส่วนขั้นที่สี่นะคะ บัวพ้นน้ำแล้วก็คือน้องๆจะประสบความสำเร็จ คือพับกระดาษจนประสบความสำเร็จได้รูปดอกบัวตามต้องการค่ะ มนุษย์เรานะคะก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องน้องๆเนี่ยก็อาจจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมตามจินตนาการของตนเอง และนำไปประยุกต์ใช้ในทางพระพุทธศาสนาได้ค่ะ ส่วนสตินั้นนะคะ ที่น้องๆจะได้รับก็คือสติเนี่ยจะแบ่งออกเป็นห้าดีนะคะ ก็คือการคิดดี การพูดดี การทำดี การคบเพื่อนดี และการไปสู่สถานที่ที่ดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมก็เป็นตัวแทนจากโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยนะครับ ครับ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ที่ผมจะเกริ่นขึ้นว่า การที่เราให้น้องๆพับเป็นดอกบัวแล้วก็พับเป็นรูปสัตว์เนี่ยคือมันได้มากกว่าทักษะการพับกระดาษครับ การที่เราพับสัตว์เนี่ยมันแฝงอยู่อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดก็มีคุณธรรมแต่ละด้านไม่เหมือนกันนะครับ เช่น สุนัขนี่ก็จะได้เรื่องความซื่อสัตย์นะครับ ความกตัญญูครับ แล้วก็แมวนี่ก็จะได้เรื่องความกล้าหาญครับ ซึ่งที่เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ เพื่อให้น้องๆเนี่ยเกิดทักษะในการพับกระดาษ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมไปในตัว โดยแฝงเข้าไปครับ แล้วการที่น้องๆพับกระดาษนี่แสดงว่าน้องๆก็ต้องมีคุณธรรมในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าการที่น้องจะพับกระดาษได้เป็นรูปเป็นร่างเนี่ยน้องจะต้องมีความอดทนแล้วก็ความเพียรพับให้เกิดรูปตามที่ตัวเองต้องการครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะขอให้น้องๆแต่ละคนยกตัวอย่างจากที่น้องๆพับนะครับ
อ้าวโชว์งานลูกโชว์ยกขึ้นให้สูงพ้นหัวลูกอ้าวยกสูงยกสูงยกสูงทุกคนเลย
ฮัลโหล
อ้าวปรบมือโชว์ผลงาน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามน้องๆแต่ละคนนะคะว่าวันนี้ได้อะไรกลับไปบ้างนะคะ อ่า ยืนยืนหน่อยค่ะตัวตัวนิดนึง อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องมาร์คครับ
วันนี้น้องมาร์คพับอะไรบ้าง
พับ แมว และก็จรวดครับ
แมวรู้น้องมาร์ครู้ไหมคะว่าแมวเนี่ยมีคุณธรรมอะไรบ้างหรือว่า เหมือนกับให้เราฝึกอะไรบ้างในการพับกระดาษครั้งนี้ อ่าได้ฝึกความอดทนนะคะมา ค่ะ ไหนอ่ะ อ่า ไหนพับอะไรบ้างคะวันนี้
แมวค่ะ
ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน วันนี้ทำกิจกรรมพับกระดาษ ได้อะไรบ้างเอ่ย
ได้จรวด
อ่าคนต่อไป ยืนหน่อยค่ะ ยืนหน่อยยืนหน่อย อ่าชื่อน้องอะไรคะ
แพรวาค่ะ
โอ้วันนี้น้องแพรวาพับอะไรเยอะแยะเลย
พับดอกบัว พับดอกทิวลิป พับหมา
แล้วหมาไม่ตายเหรอพับมาดัก แต่ว่า แล้วไม่สงสารหมาเลยมันกินข้าวได้ไงพับมาแล้ว
อ่ะน้องแพรวารู้ไหมว่าหมาเนี่ยมีคุณธรรมอะไรบ้าง
หมามีความซื่อสัตย์ค่ะ
เก่งมากขอบคุณค่ะ อ่าต่อไปวันนี้พับอะไรบ้างครับชื่ออะไร
ตรงไหนอ่ะ
อ่า ยืนขึ้นครับ พับอะไรบ้างครับวันนี้
เรือ สนุกครับ
อ่ะยืนหน่อยครับ อ่าชื่อน้องอะไรครับ
ปิวครับ
วันนี้พับอะไรบ้าง
บัวครับ
โชว์หน่อยครับ อ่าขอบคุณครับ เดี๋ยวลองถามน้องฝั่งนู้นบ้างนะคะ
ยืนทั้งหมดเลยยืนยืนลูกยืนยืนยืนอยู่เอาน้องยืนเลยช่วยจับน้องอยู่
ครับยืน
ยืนด้วยยืนเลย
ยืนยืนเรายืน
ยืนเลยครับยืนเลยเอางานมาด้วยเอางานด้วยชิ้นงานด้วย ชิ้นงานขึ้นดูเลยชิ้นงานให้เขาได้เห็นลูก ยกของขึ้นมาด้วยของมาด้วย ของให้ตัวเองพับเอาละถามเลยลูก
ครับก็มาเริ่มที่คนแรกของฝั่งนี้เลยนะครับ ครับก็ ชื่อน้องอะไรครับ
วิกฤตครับ
วันนี้พิกิตพับอะไรบ้างครับ
พับดอกบัว พับหมี พับหัวใจ แล้วก็วาดรูป
ครับสนุกไหมวันนี้ พี่ใจดีไหม
ใจดีครับ
ครับ
ทำไมทำไมต้องทำตาดุๆใส่น้องด้วย
ที่ที่ใจดีให้พับตั้งเยอะแยะ
ไม่ได้ดุเลยครับยิ้มตลอด ครับผมครับ อ่า ครับชื่อน้องอะไรครับ
โทครับ
ครับวันนี้น้องพับอะไรบ้างครับ
เครื่องบิน ก็รถบังคับแล้วก็ดอกบัว
รถบังคับได้ด้วย ด้วย
วันนี้หนูมากับใคร
แม่
โบกมือให้แม่สิ ไหนแม่อยู่ไหน ขอบคุณครับ ชื่อน้องอะไรครับ
อะตอมครับ
วันนี้อะตอมพับอะไรบ้าง
ดอกบัว แพนด้า เอเลี่ยนจรวด
เอเลี่ยนนี่พับแล้วได้อะไรครับได้คุณธรรมเรื่องอะไร นิ่งเลย <laughs> ตอบไม่ได้
ใช้ภาษาใหม่ ใช้คุณ
ครับมาทวนที่น้องต่อไปเลยนะครับชื่อน้องอะไรครับ
พี่น้องไม้
วันนี้น้องไม้พับอะไรบ้างครับ
พับหมา
ครับมากับน้องชายด้วยสองคน วันนี้น้องชายพับอะไรบ้าง
พับหมาเหมือนกัน
ชอบหมาใช่ไหมครับ วันนี้พับกระดาษรูปหมาได้อะไรบ้างครับ
หมาดีอะไรลูกหมาดีอะไรหมาดีอะไรบ้าง ที่ชอบพับหมา
ไม่รู้นะ
ครับ
เอาต่อต่อ
ขอบคุณครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ปิวค่ะ
วันน้องพี่มากับน้องสาว พับอะไรกันบ้างครับ
ดอกบัว แมวหมี
ครับ
ทำไมพับดอกบัวลูกทำไมพับดอกบัว
ไม่รู้
ครับผม เหลือแต่ตัวเล็ก
ตัวเล็กถามก็ได้
ใครจะพูดยกมือขึ้น เงียบเลย อยากสัมภาษณ์สวัสดีมากเลย
เอา
ชื่อน้องอะไรครับ
ต้องต้องข้าว
ต้นข้าว
วันนี้ต้นข้าวพับอะไรบ้างครับ วันนี้ต้นข้าวพับอะไรบ้างครับ
ขับหมา
หมากับ
เก่งมาก
หมากับอะไรคะ
กับดอกบัว
น้องต้นข้าวสนุกไหม
มาอีกไหมมาอีกไหมคะ
มา
ครับขอบคุณครับ
อ่ะฝั่งนี้อีกสองคน ชื่ออะไรคะ เออไม่ต้องเลยเมื่อกี้พูดอืม พูดมากมากเลยคนเนี้ยพอมาออกมาข้างนอกไม่กล้าพูดชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อเซนครับ จรวด ดอกบัวด้วย
แข่งแข่งจรวดกับพี่ๆด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้ ชนะไหม
อืมก็อืมจำไม่ได้
น้องน้องมีการตอนแรกไปนะคะน้องน้องเจนเนี่ยจะสอนพี่พับดาวด้วยพี่ก็พับดาวกันไม่เป็นก็ไปหัดนะครับกับน้องเซนน้องเซนก็ ผมว่าน่าจะใช่นะลองผิดลองถูกจนได้ค่ะก็ให้น้องเขาลองดูน้องเขาจะได้แบบกล้าที่จะเรียนรู้อะค่ะอ่ะอีกคนนึงชื่ออะไรคะ
เอแค
น้องเอแคร์พับอะไร เสียงโหดมากเลยพับอะไรบ้างคะ พับอะไรบ้างวันนี้
บ้าน
พับบ้านกับ
กับดอกบัว
อ๋อโอเคค่ะ อันนี้ของเอแคร์ด้วยเปล่า ใช่ไหมพับอะไรคะอันนี้อะไร <laughs> ใช่ไหม อันนี้ตัวอะไร อันนี้หมาข้างหลังน้องเขียนด้วยนะคะว่าคุณธรรมคือความซื่อสัตย์ น่ารักมากๆเลย <laughs> อะไรเดี๋ยวเรามีปัญหากับเพื่อนจังเลย อ่ะก็วันนี้ก็เห็นน้องๆเอ่อดูมีความสุขกันมากเลยค่ะเหมือนตอนแรกๆมาก็น้องจะแบบง่วงๆยังไม่ตื่นกันก็เลยให้น้องพับอะไรที่เหมือนเป็นสิ่งที่น้องๆชอบอยากจะพับก่อนแล้วเราก็เหมือนจูงใจให้น้องๆได้มาพับดอกบัวกันเพราะว่าเนื่องในวันพรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชาน้องๆจะได้เอาไปไหว้พระด้วยเป็นงานที่น้องๆทำเองตอนแรกพี่ๆมาสามสิบคนน้องมากันสามคน <laughs> พี่ๆก็ตายแล้วพี่กล้วยจะทำไงดีวันนี้น้องมาน้อยกันเหลือเกินก็พยายามชักชวนน้องๆก็ดีใจที่ผู้ผู้ปกครองหลายๆท่านไว้วางใจเราจนถึงตอนนี้ ที่ให้น้องๆมาทำกิจกรรมกับเราก็เหลืออีกสองอาทิตย์อาทิตย์หน้ากับอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็น อาทิตย์ติดกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นมหกรรมพุทธอาสา เราก็จะรวมกิจกรรมทั้งหมดที่พวกเราทำมาก็ท่านผู้ปกครองสามารถพาน้องๆมาร่วมกิจกรรมนี้ได้ เพราะว่าเราจะมาจัดบูธหมดเลยนะคะ แล้วก็มีประกวดวาดภาพมีอะไรอย่างนี้ด้วยน้องๆจะได้มาร่วมสนุกกันนะคะ ก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้จะประทับใจทั้งน้องๆแล้วก็ทั้งผู้ปกครองนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ